ระยะคนนั่งประมาณ
โอเคนะ
คนนั่งหลังเป็นไงบ้างฮะ
คือเสียงอะไรนี่คือเสียงไฟอะ
หนาวมากครับ
นี่พี่พอดียังเนี่ย
เปิดไฟกับพอดีแล้ว
พี่ลองพี่อันนี้ของพี่พอดีเลยใช่ไหม
พอดีแล้ว
พอดีเลยใช่ไหม
พวงมาลัยนี่มันยืดออก
ก็นี่
นาวีส่วนสูงเท่าไหร่ฮะ
นั่งได้ นั่งได้แต่ไปไกลไม่ได้
ก็ 100 เกือบ80ครับประมาณ170กว่าครับ
หัวเลยเยอะไหมฮะเอามือสอดให้ดูฮะ ประมาณหนึ่งฝ่ามือ
หนึ่งฝ่ามือครับแต่ว่า headroom ดีครับแต่ว่าข้างไหล่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเกือบเกยคางแล้วฮะ
เอาไว้เกยคางพี่
เอาไว้นอนได้เลยฮะเป็นหมอนข้างได้เลยฮะกำลังดี
ตอนนี้คุณสมโชคนะครับนักซิ่งในตำนาน กำลังอยู่ใน Ford Focus งงเลยพี่
โอเคฮะ
คาดเข็มขัดแล้วฮะ
นะฮะ
ดูเกียร์ใหม่
งงฮะผมก็หาอยู่นานเหมือนกันฮะตาลายมาก
เอ๊ะมันเรียงกันเป็นตัวอักษรใช่ไหม
โอ้ไอ้นี่มันยอมไปตั้งลำเลยอ่ะ
ERNDS
เออดิเครื่องอยู่นั่นนะ
อะไรวะ
ไอ้รถส่งของเมื่อกี้มันกลับมานี่ไงแล้วมาแทงมาเจอเราพอดี
มันจะกลับรถตรงนี้ไง
พวงมาลัยนี่ดึงเข้าหาตัวได้ด้วยใช่ไหม
จบมองข้างซ้ายขวา อัดแสง
เบรกไงพี่
โอเค
รู้สึกไหมว่ามันนิ่มนิ่มนวลไปทุกอย่าง
ติดไหมติดมือไหมติดเท้าไม่เบรก
ติดนิดนึงก็รับได้ คอนโซลก็มือไม้จับง่าย เกียร์ บวกลบ เข้าโหมดสปอร์ตเราให้บวกลบได้ถูกไหมครับ
อ้าวเมื่อกี้ลืมเล่นฮะโหมดสปอร์ต กำลังมีปัญหากับรถส่งของข้างหน้านะครับ
สปอร์ตก็เป็น5เกียร์
หกครับ หกครับพี่
ถ้าเราลากรอบจนเราไม่ได้เปลี่ยนเกียร์มันจะเปลี่ยนให้เราเองไหม
น่าจะเปลี่ยนครับ ถ้าลากรอบ นานๆนะครับผม
ต้องกดเองครับ บอกต้องกดเองไม่ได้
ก็ชิปเอง
อะไรแม่น กิฟ รถมา
ตามภาษาขับหน้า ข้างล่างบ้านด้วย
รถติดฮะจบการรีวิวเพียงเท่านี้